สวัสดีค่ะ พบกับอรไทยสตอรี่ค่ะ วันนี้แอดมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการบำรุงเส้นผมที่ได้ผลจริง เพราะลองทำมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ใครมีปัญหาผมหลุดร่วงนะคะ เชิญฟังทางนี้ได้เลยค่ะ มีสูตรดีๆนะคะ เคล็ดลับดีๆ ลดผมหลุดร่วง และทำให้ผมงอกใหม่ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้าง ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นั่นก็ได้แก่ไข่ขาว มะนาว และเบบี้ออยล์ค่ะ ทุกส่วนผสมนะคะเราหาได้ใกล้ๆบ้านนะคะ เริ่มกันที่ค่ะนำไข่ค่ะมาแยกไข่ขาวออกจากไข่แดงนะคะ โดยเคาะกระเทาะที่บนเปลือกนะคะ เปิดเปลือกออกเล็กน้อย แล้วก็เทไข่ขาวออกค่ะ ค่อยๆเทออกนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็เก็บไข่แดงเอาไว้ก็ได้ หรือจะไปทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ ใช้เบบี้ออยล์นะคะ 2 ช้อนชานะคะ เทลงไปค่ะ ใช้แค่ 2 ช้อนชานะคะ เทลงไปเลย ค่ะ เมื่อเทเบบี้ออยล์แล้วนะคะ ก็ หั่นมะนาวนะคะ ใช้มะนาวแค่ 1 ซีกนะคะ ประมาณ 1 ซีกเนาะ มะนาวก็หาได้ใกล้ๆบ้านนะคะ บีบลงไปค่ะ บีบลงไปเลยนะคะ 3 อย่างเท่านั้นเองค่ะ ง่ายๆมากนะคะ เมื่อได้ส่วนผสม 3 อย่างแล้ว ก็คนให้เข้ากันค่ะ คนเลย นะคะ คนให้เข้ากันดีนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เราก็สามารถหาได้ใกล้ๆตัวเนาะนะคะ สาวๆคนไหนที่ไม่มีเวลาเนี่ย แนะนำสูตรนี้เลยนะคะ เห็นผลจริงนะคะ เพราะว่าแอดอะลองทำแล้วนะคะ ผมร่วงมากนะคะ และช่วงนี้ก็เป็นตอเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ลองทำสักสัปดาห์ละ 2 ครั้งนะคะ ลองดูค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ลองดูว่าเนื้อเขาเนียนเข้ากันดีนะคะ ก็นำไปหมักผมได้เลยค่ะ หมักทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยล้างน้ำออกนะคะ เป่าให้แห้ง เท่านี้เองค่ะ ลองทำดูนะคะ เส้นผมของคุณก็จะสวยงามแล้วก็เงา แล้วก็ผมจะลดหลุดร่วงน้อยลง และมีผมงอกใหม่เพิ่มขึ้นค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์มาก วันนี้ขอตัวก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ